นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับพวกเราสองคนนะฮะ GF_GunFriends เช่นเคยนะครับ ก็สถานที่เดิม บรรยากาศเดิมๆ ก็ไม่ต้องบอกก็รู้เนาะว่าอยู่ที่ไหน <laughs> สนามยิงปืน ค่ายกำแพงเพชร อัครโยธิน
ครับ
บอกไว้เผื่อสำหรับบางคนยังไม่รู้แล้วกัน ก็วันนี้พอดีเขาเรียกอะไรนะ เกิดโปรเจกต์เหรอ เกิดโปรเจกต์ที่ว่าทดลองแล้วกันเนาะ
ครับ
อยากรู้ว่าปืน เก้า มม เนี่ยทำไมคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยเลือกใช้ที่จะในการลงแข่งขันยิงช้าปั้น X ทำไมไปเลือกใช้แต่จุดสี่ห้าแล้วกัน พี่บอมพอมีความรู้ไหมอ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งคุยกันดีกว่าเออ
กลับกลับกลับกล้องเห็น
เออ อะไรอ่ะอืมพอรู้ไหม
ก็คือเบื้องเบื้องต้นนะครับ คนส่วนใหญ่เขาใช้จุดสี่ห้าปั้นเพราะว่าบางครั้งความเสถียรของกระสุนมันมันเสถียรมากกว่าเก้าเนี่ยจะมีการดิ้น
อ่า อืม
ที่ที่จากที่ประสบการณ์จากฟังจากหลายๆท่านมานะครับ
อืม
ครับ
อันนี้เป็นเป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกัน
อ่าฮะ
ก็เราก็ไม่ได้มีความรู้มากนะฮะ ส่วนท่านใดพอทราบก็ Comment ไว้
ครับส่วนวันนี้เราจะมาลองทดลองยิง
เท่า อ่า
ปั้น X ของ
ปั้นเอ็ก
CZ TSO เนี่ยครับ
ใช่ก็คือขนาด เก้า มม จุดสี่ห้าที่ผมรู้เนี่ย
ครับ
ที่ว่าคนส่วนส่วนมากเอาไปปั้น X เนี่ย เพราะว่าหนึ่งเลย หน้าตัดกระสุนมันใหญ่กว่า เก้า มม
อือฮึ
เวลายิงที่มันคาบเกี่ยวระหว่าง เก้า กับ สิบ
นับคะแนน
หน้า อ่า หน้า หน้าตัดเนี่ยมันใหญ่กว่า มันอาจจะตัดเส้น สิบ ขาด เลยทำให้ได้คะแนน สิบ ไป
อือฮึ
แต่ถ้า เก้า เนี่ยมันคาบเกี่ยวกัน แต่หน้าตัดมันกว้างไม่พอไม่ตัดเส้น
อือฮึ
สิบ ขาด มันก็คะแนนตรงนั้นกรรมการก็จะนับ เก้า คะแนน
อือฮึ
ถูกต้องไหม
ครับ
แล้วก็เรื่องความเร็วของกระสุน
ครับ
ความเร็วของกระสุน เก้า มม เนี่ย จะวิ่งเร็วกว่า จุดสี่ห้า
อือ
ทำให้การเขาเรียกอะไรนะ แหวกอากาศ
อือฮึ
หรืออะไรก็แล้วแต่นะ ผม ผมก็รู้ไม่เยอะ ทำให้มีโอกาสการเหิน การดิ้น
อือฮึ
ของ ของกระสุนได้ง่ายกว่า จุดสี่ห้า
ครับ
ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะลองมาซ้อมปั้น X
อันนี้เราเรานับคะแนนห้าเป้านะ
เอา ห้าเป้า
คะแนนเต็มห้าร้อย
อ่าคะแนนเต็มห้าร้อย
อ่าเดี๋ยวมาดูกันว่ากระสุนเก้ามมของปืน ที เอส CZ ts เนี่ยจะได้คะแนนเท่าไหร่
อ่า
เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนจบท้ายคลิป
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเราตั้งกล้องยิงเลย
อ่ะ ตามนั้น
อ่า โอเค เดี๋ยว
ครับ
ขออนุญาตไปเซตกล้องนะฮะ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตรงช่องยิงตรงนู้น ตรงนู้นนะฮะ เดี๋ยวตั้งกล้องแล้วก็ยิง โอเคครับ
แก้ไหว เรายิงมือเดียวดูครับ เรายิงมือเดียวดูอาจจะเป็นที่เราจับนะ เรายิงมือเดียวดูถ้ามือเดียวมันค้างก็แสดงว่าไม่เกี่ยวกับแม็ก แม็กเรา อ๋อ ตัวลองลองลอง ถ้ามือเดียวแล้วค้างแสดงว่าเป็นที่เราจับนะ นี้อาจจะโดนนะ นี้อาจจะโดน
ยิบสูงใช่ไหม
ใช่ยิบสูงไป
ยิงมือเดียวค้าง
ใจเย็นครับอาจารย์ เรื่อยๆ แล้วแล้ว จริง
ไม่กิฟ
เล่นเล่นเล่นแม็กสองขอสวยๆขอ feel เดิม feel เดิม feel เดิม เนียนๆ ต่อแล้วจะลืม สวยเอ๊ะ นัดที่ผ่านมาไม่ต้องมองช่างมัน ต่อสวยๆย้ำไป เราแรกผ่านไป จากจากที่มองจากสายตา เก้าสิบเก้า ไม่ใช่
เก้าแปด กระตุกไกลไปนัดหนึ่ง
หลุดกระตุกไกลไปนัดหนึ่งนะครับ เก้าแปด เราแรก เดี๋ยวเรามาเทียบดูมาดูกันอีกทีนึง
เดี๋ยวรอกด
แต่โอเคแล้วนิ่งแล้ว
รอกดไฟแล้วก็เดี๋ยวเอาเป้ามาโชว์แล้วกัน
ครับ ผลงานเป้าที่หนึ่งครับ เจ้าของผู้ยิง เอ่อ มีอะไรอธิบายบ้างครับ เนี่ยขอดูเป้าชัดๆหน่อย
อ่ะ ก็
ครั้งแรก
ครั้งแรก ห้าสิบ
อ่าฮะ
อันนี้
ความผิดพลาดมาจากไหนครับ
อันนี้อันนี้เท่าไหร่
ที่ที่ออก ที่ออกมานี่ความผิดพลาดจากไหน
บังไว้ก่อนสิอายเขา
มาจากไหนครับ ความผิดพลาด
ก็ตกใจฮะ
รีบใช่ไหม
รีบ
อ่า โอเค เป้าแรกครับ เดี๋ยวเรามาติดตามต่ออีกสี่เป้าที่เหลือครับ
พอดียิงจบเมื่อกี้ลืมอัด พาพาไปดูเป้าหน่อย
อ่า โอเคครับ ครับ
เสียดายไม่ได้ไม่ได้อัด อันนี้เป้าเป้าสุดท้ายแล้วซ้อมมาเยอะแล้วก่อนกลับบ้าน อันนี้
อันนี้
สิบนัดอันนี้สิบนัด
อือฮึ
ได้เห็นร้อยนัดเป้าสุดท้าย
อืม <laughs>
อันนี้เก้าสิบเก้ามีหลุดตอนเขาเรียกอะไรนะ มันลั่นก่อน
ใช่ใช่ครับ
ลั่นก่อนที่จะ
อ๋อ วันนี้ได้เห็นร้อย จี เอส แล้วใช่ไหมครับ
อ่านี่
ประสบความสำเร็จ
ใช่ ยิงมาทั้งวัน
<laughs> โอเค
เป้าสุดท้ายก่อนกลับบ้านแล้วแล้วไม่ได้อัด โอเคก็อันนี้นะฮะเป็น
ครับ
ยิงปืนยิงปืนรอรอขอรอรอ
ได้ได้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ะ
เป้าประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์
นี่ครับ
เทียบเลยครับ ร้อย ชัดเจน โอเค
ตอนนี้เก้าเก้า
เก้าเก้า